ด่วนแจ้งประชาชนทั่วประเทศระวังอันตรายถึงตายสำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคนรีบดูด่วนก่อนพลาดค่ะ ล่าสุดนะคะ รัฐบาลได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนประชาชน ให้ระวังการกินหมูสุกๆดิบๆนะคะ เสี่ยงป่วยโรคไข้หูดับ ล่าสุดโคราชพบผู้ป่วยแล้ว 93 ราย เสียชีวิตแล้ว 13 รายค่ะ ก็คือช่วงเทศกาลหยุดยาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ หลายคนเดินทางกลับภูมิลำเนา และมีการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงครอบครัว และการฉลองปาร์ตี้นะคะ โดยเมนูส่วนใหญ่ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมีปิ้งย่างลาบลู่ ซึ่งการรับประทานเนื้อหมูสุกๆดิบๆแบบนี้นะคะ เสี่ยงติดเชื้อโรคไข้หูดับ อาจทำให้หูหนวกถาวร หรือมีอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ รัฐบาลเขามีความห่วงใยพี่น้องประชาชน เนื่องจากตอนนี้ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ตรวจพบผู้ป่วยโรคไข้หูดับ ทั้งปีมีผู้ป่วยสะสมแล้ว 93 ราย เสียชีวิตแล้ว 13 รายค่ะ โดยโรคไข้หูดับนี้นะคะ เกิดจากการรับประทานเนื้อหมูสุกๆดิบๆ ที่ติดเชื้อสเตปโตคอคัสซูอิด เช่นลาบเลือดดิบ ก้อยดิบ แหนมดิบ หมูดิบ เป็นต้นนะคะ รวมถึงผู้ปรุงอาหารที่มีบาดแผล แล้วไปสัมผัสเนื้อหมูหรือเลือดหมูดิบๆที่มีเชื้อ ก็เสี่ยงติดเชื้อโรคไข้หูดับเช่นกันค่ะ โดยอาการหลังจากที่ได้รับเชื้อประมาณ 1-14 วันนะคะ ผู้ติดเชื้อจะมีอาการไข้สูง ปวดศีรษะอย่างรุนแรง เวียนศีรษะจนทรงตัวไม่ได้นะคะ อาเจียน ท้องเสีย คอแข็ง สูญเสียการได้ยิน และในรายที่มีอาการรุนแรง อาจทำให้เสียชีวิตได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เชื่อว่าหลายท่านก็คงชักจะเริ่มกลัวขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ แต่ถึงแม้ว่าโรคไข้หูดับจะมีอันตรายมากถึงขั้นเสียชีวิตได้ แต่เราก็สามารถป้องกันได้นะคะ โดยวิธีป้องกันโรคไข้หูดับ สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ ก็คือไม่รับประทานเนื้อหมู เลือด เครื่องในดิบ หรือสุกๆดิบๆเด็ดขาดนะคะ และควรแยกการใช้อุปกรณ์เช่นเขียง มีดสำหรับหั่นเนื้อหมูดิบและผัก เลือกซื้อเนื้อหมูจากร้านค้าที่มีมาตรฐาน หากรับประทานหมูกระทะ ให้แยกตะเกียบสำหรับคีบเนื้อหมูดิบ และตะเกียบสำหรับคีบอาหารสุกออกจากกันค่ะ และผู้ประกอบอาชีพเกี่ยวกับหมู เช่นพ่อค้าเขียงหมูหรือว่าเจ้าของฟาร์มหมูนะคะ หลังเสร็จกิจกรรม ควรรีบอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายทันทีค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดนี้คือประกาศเตือนภัยประชาชน ให้ระวังโรคไข้หูดับ อันตรายมากถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ ฟังข่าวนี้จบแล้วยังไงก็ฝากพี่น้องประชาชน ช่วยกันกดแชร์คลิปข่าวสารนี้ออกไปให้เยอะๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเตือนภัยพี่น้องประชาชนท่านอื่นๆ ให้ได้รับชม และรับทราบข้อมูลข่าวสารนี้อย่างทั่วถึงกันค่ะ ขอบคุณค่ะ